โอเคครับโอ้สวัสดีครับ
ไม่ใช่ อ๋อมันต้องใช้ไม้ใหญ่
ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม
ใส่ได้
Green Hell ใน part ที่ 2 หรือเปล่า ไม่รู้อาจจะตัดเป็น part ที่ 1 ก็ได้ฮ่า
เออ part หนึ่งเหอะเฮีย part แรกทุเรศชิบหาย
โอเค
ต้องทำที่กันฝน
ผมเกิดมาในป่าที่ฝนตก โอ้ชิบหายละฝนตกแล้วเราต้องทำไงต่อตอนนี้เราอยู่แถวเขตไหน 4 5 24
เสี่ยว26ไปหาเพื่อนเสี่ยว26
โอเค ผมต้องไปหาคุณ คุณชื่ออะไรนะ
ผมชื่อรพินครับ
โอเค วันนี้เราจะทำอะไรดี เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอ
เอาชีวิตให้รอดก่อนไอ้สัส
โอเค
ไอ้เซียว26นั่นแหละแหลมเป็ดละ
46 สินะ เอ้ยผมได้ค้นพบ
ทุกคนก็ครบแล้วนะ
ลูกธนูแล้ว เราสามารถต่อยต้นไม้จนต้นไม้ล้มได้ไหมวะ
ช่วยเคนสร้างบ้านดีกว่า
อยากได้กิ่งไม้
โอ้
ไม่ได้เว้ย
ย กบโง่แกมาอยู่ในรัศมีโอ้ เรียบร้อยกด E
ตูกูเห็นเขาทำขวานแบบดีๆทำไงวะขวานดีๆมีเชือกมัดอะไรเงี้ย
ก็ต้องเก็บหินอัคนีให้ได้ก่อน
หอเชียโอเค
เฮ้ยเจอเพื่อนแล้ว เฮ้ย เจอใครเนี่ยรพินเหรอ
ไหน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 ไปผมเองครับรพินไพวันผมเป็นนายพรานที่ต้องมาคอยดูแลคณะเดินทางในครั้งนี้นะฮะ
จริงวะรพินไพวันคือใครวะ ไม่รู้จักเลย
นี่กูอธิบายอยู่นี่ไงว่ากูเป็นคนที่คอยรับผิดชอบชีวิตพวกมึงในป่านี้เขา
อ่ะเฮ้ยพูดอะไรใหม่ พูดใหม่ดิ พูดใหม่ดิ ไม่ได้ฟังว่ะ
ครับผมเป็นคนที่
<laughs>
เอ้ยผมเป็นนายพรานมีหน้าที่คอยดูแลทุกชีวิตในแคมป์ของผมเข้าใจไหม
เรียก กูว่าครอบครัวนะไอ้ห่า
นายพรานเหรอ
โอ้ยเหี้ยกูหนักวะกูหนักวะ
หน้าตาอย่างนี้นายพรานนะ
แน่นอนผมเนี่ยไอ้พรานตัวจริงเสียงจริงเลย
โอ้โหทำไม
ตูน เอาเนื้อตากแล้วได้อะไรวะ
เอ้ยมีท่อนซุงด้วยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ผมกดลื้อได้ไหมเนี่ย
ลอง
กดลื้อได้ไหม
เฮ้ยมึงจะรื้อทำเหี้ยอะไรล่ะ
อ๋อเป็นนายพรานก็สร้างใหม่ได้อยู่แล้ว
เอาเชี่ยเปลือง นี่ผมตากเนื้อไว้นะอย่าเพิ่งมาแย่งนะอย่าเพิ่งใช้
เฮ้ยเฮ้ยกบมีพิษเอ้ย กบเวนเอ้ย
จับลองจับดิคุณลองจับเนี่ยลองดู
เอาจริงดิ มันขึ้นเลยนะ กบลูกศรพิษนะ
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงมีพิษอ่ะคุณยังไม่เคยจับเลย
กูมึงนายพรานตัวจริงเมื่อวะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยตัวจริงจริงเลยเพื่อน
เอาจริงดิ เอเวน
จริง
เดี๋ยวมันหายไปไหนละ ตัวสีฟ้าน่ากลัวชิบหายเลย เฮ้ยเฮ้ย
กบนี่มันก็กลัวเหรอเนี่ย
ไหนดูสิ อ่ะ
โอ้โห อุ้ย
เชี่ย
คอนเทนต์ได้คอนเทนต์มาหนึ่งคอนเทนต์ละ
ตีตีเลย
มึงนายพรานแล้วพิน
เรื่องตีน ไม้ครับผมเป็นการสอน คณะเดินทางของผมไงให้รู้จักการป้องีกันอันตราย
เช่ย
เราจะรู้อันตรายเราจะป้องกันอันตรายได้ไงถ้าเรายังไม่รู้เลยว่าอันตรายคืออะไรใช่ไหม โอ้โห
เชี่ยติดพิษ8 บ้าปะเนี่ย
ก็เปิดโหด
ยอดไปเลยวะกูนี่โคตรล้ำ
แล้วผมจะรักษาพิษยังไงเนี่ยฮะ
ลาก่อน
มันขึ้นว่าไงว่าไง
ตอนนี้ผมน่าจะเป็นผื่นตามตัวว่ะ
คุณก็ต้องล้างตัวให้สะอาดนะแล้วก็
ล้างตัวหาอะไรกูติดพิษเว้ย
ล้างแผลคุณต้องล้างแผลสะอาดเข้าใจไหมไม่งั้นแบบแผลมันจะแย่กว่าเดิมนะ
โอ้โห มีหนองด้วยอ่ะ
คุณเป็นอะไรตายอีกแล้วเหรอ
ไม้ก็ โดนพาน
มัน
ตอนพิษน่ะเหรอ
หลอกให้แดกให้จับไอ้พิษเนี่ย
มีมันไม่ไหวอ่ะ
โอ้โหไม่น่าเลย ผมอยากให้ลูกคณะผมได้เรียนรู้
ลาก่อนนะนะ
ความผิดพลาด
ลาก่อนนะทอมนก
เลยผมไม่ได้ตายผมจะตายได้ไงผมก็แค่นอนหลับแล้วผมก็ตื่นมา
ลำบาก
พร้อมกับความสดชื่นแล้ว
ครูไปตายไกลๆแล้วกัน
ใจผมเต้นแรงมากเลย พานพาน
โอ้ผู้บ่าวผู้สาว
หน้าเช็ดแล้วเต้นแรงเหรอ
พานผมเดินไปหาแล้วผมเดินไปหาแล้วพาน
คุณตื่นเต้นเหรอคุณตื่นเต้นเหรอ เฮ้ย อย่า
มึงเพอ ก็หมดตรงไหนอะเออแม่
พาน
แม่
ช่วยผมด้วยพาน
เนี่ยเรียบร้อย ผ่านเกม
เรียบร้อย เฮ้ยโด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 
โอ้ย สดชื่น โอเคเราควรจะหาอะไรมา โอ้ยผมรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่เลยว่ะ
ก็ทำเต็นท์นะคุณทำเต็นท์ไป
ความรู้สึกผมตอนนี้เหมือนกำลังเกิดใหม่
ทำไมต้นไม้มันหักไม่ขาดเลยวะ
ตูนตอนนี้ตูนทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังจะทำหลังคา เดี๋ยวตูนไปทำหลังคาให้ดอมทำแคมป์ไฟ
ได้
แล้วเดี๋ยวต่อไปต้องทำเตียง
โอเคเดี๋ยวกูทำแคมป์ไฟแล้วกัน
ต้นไม้ไม่หักเลยอะ
ตอนนี้เราควรหาอะไรมากองน้ำไหม ไอ้พวกกะลามะพร้าวอะ
ทำเป็นไหมทำเป็นก็ทำเลยเพื่อนฝากด้วย
ไม่กะลามะพร้าวก็พอแล้ว ตอนนี้
ออกกะลามะพร้าวหาที่กูยังไม่มีเลยกะลามะพร้าวอ่ะ แย่มาก
เพราะว่าฝนตกเราตรงนี้มันบรรยากาศมันดูไม่ค่อยมันไม่มีน้ำใช่ไหมหรือมีน้ำอะ
มีเดินไปหน่อยนี่
มีน้ำมีแม่น้ำ
โอ้ยมีก็สบายเลยดิ
เรียบร้อยแล้วตูนรอจุดไฟอย่างเดียวเฮ้ยไม่มีดอกไม้แห้งว่ะตูน
ตูมีรังนก
เยี่ยมเลยตูน
เออไอ้พวกของแห้งมันทำยังไงเหรอ
ทำไมต้นไม้ไม่หักวะ
ของแห้งนี่ไงมาตากแห้งแล้วไม่รู้ได้ผลหรือเปล่านะ ไม่รู้ตากแห้งแล้วมันจะยังไงก็
เขาบอกว่าใบไม้อะวางไว้พื้นสักพักมันจะไอ้นี่
ฝนจะตกแล้วว่ะเดี๋ยวเรารอตูนทำเสร็จกันแล้วกัน
แล้วไอ้ของพวกนี้มันดูทำไมมันดูไม่เห็นมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นเลยไอ้ของดิบๆแค่ตากอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะอาจจะแบบยืดอายุมั้งไม่รู้เหมือนกันอะแต่แบบเก็บตุนไว้ได้อย่างงี้ปะไม่มั่นใจว่ะ
อืมเสียทิพย์โดนไปเสียทิพย์
เอ้า
นั่นไงเดินตรงไปมะพร้าวแต่ไหม
ไหนไหนไหน
เอาเต็มพวกวางข้างๆก็ได้
มันเริ่มมืดแล้ว
อุตส่าห์เอาของมาทำเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
แต่มันเริ่มหมดแล้วแล้วต้นมะพร้าวที่มันไปทำ
ผมแนะนำให้ตอนกลางคืนนะไม่ควรจะเดินไปไหนนะ
ใช่ใช่
ผมเคยเล่นผมเล่นใน single player แล้วมันเหี้ยมาก
เออคุณไม่ได้เล่นใน
ตาย
single player คุณเป็นนายพรานไม่ใช่เหรอคุณไปผจญภัยมาหมดแล้วนี่ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมไป เขาสุเมรีมา ผมก็ได้รู้ว่าการใช้ชีวิตในป่าเนี่ยมันลำบากแค่ไหน
เดี๋ยวกำ ลังเดินกลับ ทำที่นอนกัน
โคตรเชี่ยต้องชงด้วยนะ
ไม่ฉีดไม่ฉีดไม่ฉีด แดกละกู ไอ้เคนมึงโกงบ้างนะมึงก็เอาเนื้อที่มึงตากเนี่ยเอามาย่าง
น่าเกลียด
โอเค
ผมเริ่มหิว
เต็มฟืนมา
ใครโปรตีนเต็มแล้วก็อย่าเพิ่งกินแล้วกันเนาะ
อยากจะกินนะถ้ามันเต็มแล้วก็กินไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
หาพวกผลไม้กินดีกว่าตอนนี้ผม
นี่ผมหิวน้ำเดี๋ยวดูนะผมจะทำยังไง
อยาก
เนี่ยคนดูและเรียนรู้
ทำไงวะ
นี่เห็นไหม
ไหนวะ
คุณสังเกตว่าน้ำเนี่ย มันเป็นน้ำจากป่ามันเป็นน้ำที่ไหลใช่ไหม
อ่าแล้วเราก็กด E ดื่มใช่ไหม
ใช่แล้วก็อิงดื่มซะ
อ้าวมันก็น้ำสกปรกอะไร
ก็กินเห็ดกล้วยเอา
ใช่ คราวนี้คุณก็จะสังเกตว่าหล
อืม โชคดีชิบหายเลยไม่ติดเชื้อ
อดน้ำคุณเต็มแล้วแต่คุณจะมีปรสิตในกระเพาะของคุณคุณก็ต้องมาแดกเห็ด
เอ้ยผมไม่มีว่ะ
แดกกินอะไรแก้ปรสิตนะจอม
มันมีเห็ดสีแดง
กินเห็ดกล้วยอ่ะ
เห็ดสีแดงๆอ่ะ
ไอ้ตัวที่มันเล็กๆป่ะ
เนี่ยกูหายแล้ว
โอเค
ตูนมีอยู่เคนเอาป่ะ
เคมี
easy
เออจริงๆถ้าเรากินน้ำแบบนั้นก็ไม่ได้แย่อะไรนะน้ำสกปรกอะไรเนี่ย
อ้าวมันแล้ว
ก็ไม่ได้แย่อะไร
ปรสิตมันติดแค่1 ถึง 2ตัวป่ะใช่ไหม
มากสุดสามผมเคยโดนติดมากสามนี่ประสบการณ์ผมโชคโชน
ใช่
กินแล้วเห็นในใต้ขึ้นปรสิต -1
โหสมมติเป็นพรานจริงๆเลย
เฮ้ยไอเนื้อไม่
น่าถือจริง
อันนี้เนื้อสุกแล้วอ่ะใครจะเอาก็เอาไปผมวางไว้ที่เดิมนะ
ๆแล้วไอ้เนื้อเชี่ยนี่แม่งไม่สุกสักทีวะ
แล้วเรามาทำที่นอนดีกว่า
46 26
เฮ้ย คุณผมง่วงว่ะผมต้องนอนละถึงเวลาพักของภายในพัน
ถ้าเราไป 44 17จะเจอตะขอปีน
เฮ้ยตูนเล่นตูนเป็นไอโรนเหรอเนี่ย
ที่ลมควัน
ตัวนี้เอาตรงนี้ให้เราก่อนแล้วนะเราให้เราแบบทำเตียงอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมไปเติมมาให้
เออผมอยากสร้างบ้างว่ะ
ความ
เอาละเนี่ยทุกคนไปช่วยคุณตูนนะเก็บเอาใบปาล์มมาวางให้มันเป็นที่นอนเราจะได้นอนกันทุกคนนะ
เป็น โอเคใบปาล์มสินะ
ใช่แล้วล่ะ
พี่อยากเจอใบปาล์มว่ะ
อ่ะนี่อะไรปาล์มไหมอ่ะ
ใบปาล์มเนี่ยมันคือใบ ที่มีลักษณะ เป็นแฉกๆสีเขียวๆนะ
โอ้โหมีกี่แฉกนะ
แล้วก็เรียกว่าใบปาล์มหลายแฉกมาก
ประมาณห้าแฉกเว้ย
แล้วแต่
เราต้องทำ
ใช่
เฮ้ย
ไม่ขึ้นไม่อีก
แย่แล้วทุกคนผมน่าจะมีปลิงมาเกาะตัวละ แย่แล้วพวกปลิงเวน
แกะเองสิว่าเป็นยะเป็นนายพรานไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วผมแค่ประกาศทุกคนรู้เฉยๆว่าแถวนี้มีปลิงนะระวังตัวให้ดี อ่ะขอต้นปาล์มต่อนะคุณนะเด็กผมหาที่บ้านแล้วแหละโอเคปลอดภัยทุกคนจะได้นอนอย่างสบายใจแถวนี้เราไปหาต้นปาล์มมาเพิ่ม
โอเคอ่ะได้แล้วใบปาล์ม
เนี่ยคุณเห็นปะมันมีผมวางไว้ให้ละคนก็เอามายัดเข้าไป คุณเค้กเซนทำไมเลือดคุณน้อยอย่างนั้นล่ะคุณเค้กเซน
เพิ่งคืนชีพไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะ
กินดิ
ฮะตายกี่รอบแล้ววะทำไมใช้คำว่าเพิ่งคืนชีพ
ตายรอบเดียว
อ๋อคือคุณไม่ได้กินข้าวไงเลือดก็เลยไม่เพิ่มใช่ไหมล่ะ
กินน้ำบ้างไปกินน้ำยังอ่ะ
กินแล้วกินแล้ว
กินน้ำในคลองนะโสโครกโสโครก
อืม
เยี่ยม
เอ๊ะ
นะเตียงที่จะเอาใบปาล์มไปใส่
เลือดเพิ่มน้อยอ่ะ โอเคได้ละอีกอันนึง
เต็ม ว่าง
แล้ว
อีก
วาง
อีกอันนึงอยู่ไหนเอ่ย
เตียงหนึ่งอะ ไอ้ยอีกอันหนึ่งก็ได้นี่
ครบแล้วคุณครบแล้วครบแล้วครบแล้วผมวางเตียงให้ครบแล้ว
นอนนอนนอน
เออ
คุณมันเช้าแล้วมั้งคุณดูนาฬิกาก่อน
ไม่ตอนนี้ stamina กัน
ตีหนึ่งเหรอตีหนึ่ง
ตี
เหลือ
ตอนนี้ตีหนึ่งไม่
หนึ่ง
stamina เท่าไหร่กันอ่ะ
เช้าเลย
โอเคโอเคงั้นผมว่านอนดีกว่า
หมดไปนิดเดียว
เออเคนเพิ่งตื่น
อ่ะตอนนี้ กี่โมงวะเนี่ย
ขอนอนแล้วกันนะ
นอนนอนพร้อมกันไหมจะได้ warp เช้าเลยเอาปะล่ะ
ก็ได้
เคนเพิ่งนอนไปนะ
เอาเคนนอนแป๊บเดียวแป๊บเดียวมันจะ warp เลย
ได้
นอนเลยทุกคนจะได้ warp
จะนอนยัง
กิน
อ่ะผมนอนแล้วผมนอนแล้วรอเพื่อนๆ
อ่ะผมนอนละผมนอนละรอคุณเคนผมจะนอนให้เลือดลดเล่น
อยู่ไหนวะเตียงอยู่ไหนวะ
เร็ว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 ผม
ใกล้ๆผมใกล้ๆผมใกล้ๆผมมองมาทางผม
จะตื่นแล้ว
นอนนอนคุณเคนนอน
โอ้ยไม่ทันแล้วตื่นแล้ว
เกม โอเคทุกคนตื่นช่างมัน
ใบปลามันปังอยู่อะดอม
อะไรวะเนี่ยไอ้ดอม
อยู่นี่นี่คุณ
ลายมันเซอร์
ไอ้เคนทำไมไม่เนี่ยตรงเนี้ยว่างๆเนี่ย
ตรงนี้คุณมองไม่
มันมืดมองไม่เห็น
ไม้ก็จำดิเพื่อนเขาวางของตรงไหนอะ
คุณจำไว้แล้วกัน
ผมไม่รู้เรื่องมองไม่รู้เรื่อง
โอเคตอนนี้เช็คสุขภาพร่างกายแต่ละคน
What the fuck
ผมต้องการ
โอเคไอเนื้อนี่มันดิบอยู่ใช่ไหม
คาร์โบไฮเดรต
เพิ่งลงเมื่อกี้เคนกินอันสุกแล้ว
โอเคตอนนี้ต้องการคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันว่ะต้องไปเก็บผลไม้ใช่ไหมหรือว่ามีอย่างอื่นที่ดีกว่า
นี่มี
เฮ้ยแย่แล้วมันมีเนื้อไหม้ด้วยว่ะคุณถ้าคุณวางเนื้อไปนานมันจะไหม้แล้วนะ
ใช่ใช่ดูรอครูดาวเลยนี่มีมิดนี่มีผมมีมะเขือให้คุณเอาไป
ใช่
เฮ้ยพอร้อยไม่ทราบชื่อว่ะ
ซบ
เอ้ยมันมะเขือ มันใช่มะเขือเหรอวะมันดูเหมือนเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้หลายอย่างนะเนี่ย
ไม่รู้อะ ที่รู้มันเอาไปทำอะไรที่มีประโยชน์ได้ ระวังนะอย่าใช้ผิดประเภทนะ
กินสดได้ปะวะ
เอาไว้ ได้กินสดดิกินสด
อือหือ โอ้ยของดีว่ะ25 คาร์โบไฮเดรต 15 โปรตีน
เขียวกวมๆเลยเขียวกวมๆเลย
10 พลังงาน
เอาละถึงเวลาที่ผมจะต้องกินน้ำอีกแล้วแล้วนะ เอาละน้ำที่แสนสะอาดมาให้ผมชิมหน่อย
เอ่อพานมึงเอาไปต้มก็ได้นะพาน
เฮ้ย เจอลูกมะพร้าว
ไม่เป็นไร
แย่
เออเอามาทำกะลามะพร้าว
ตอนนี้ผมก็นั่งรอแล้วกันนะเพื่อไม่ให้
ไหนไหนไหนผมอยากเจอว่ะ
พลังงานในร่างกายผมเสียไปเยอะ
นี่
มีน้ำสะอาดอยู่ในกะลานะใครจะกินไหม
เคน ไหนฆ่าได้ปะ
เนี่ย
ฆ่าได้ยัง
ไม่รู้เหมือนกันมันอยู่ในไม้อ่ะ
ไม่ได้ผม test หน่อย test หน่อย test หน่อย
จิ้มก่อน
น่าเกลียด
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
หยิบดิหยิบได้ปะ
เอ้ยอันนี้มันคืออะไรกับดักเหรอ
น่าใช่นะ
กับดักที่เราได้เลยมันมาไงจะไปยังเช้าละหรือว่าเดี๋ยวติดกินกันอีกหน่อย
อ๋อ
ก็ทำ
อ๋อเป็นกรงดักสัตว์
ก็เนี่ยเช้าแล้วคุณก็ไปทำอะไรของคุณก็ได้เนี่ยเอาจะอยู่ที่นี่สักพัก
โอเคตอนนี้จับมาได้แล้ว เป็นๆเลยด้วยโอ้ยอุ้ยเผลอกิน ชิบหายแล้ว
แบงก์กินแมงมุมดิบ
อร่อยไหมคุณ
เอาก็มันขึ้นให้กินน่ะ ชิบหายละท้องเสีย
ในฐานะที่ผม เป็นพรานเนี่ยผมก็ยังไม่เคยจะกินแมงมุมดิบเลยนะเนี่ย
ท้องเสียเชื่อท้องเสียทำไงวะท้องเสียต้องกินถ่าน
ถาม
นี่แล้วฐานอังคารายยุคนี้ไม่มีซะด้วยจบแล้ว
กินถั่วหลายอันแล้วไม่เพิ่มสักทีโอ้ยชิบหาย
พวกคนผมหามะพร้าวไม่เจออีกแล้วว่าเนี่ยเจอแต่ต้นมะ
ตูมีถ่านแบงค์เอามากินถ่านแล้วก็
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ้ยโอ้ย
ไปนอน
อยู่ที่พื้นแหละ
อ้วกอีกแล้วโอ้โห
แบงค์กลับมาตูมีถ่านก้อนหนึ่ง
คุณกลับพักก่อนมา ก่อนที่คุณจะตายห่า
มันเผลอกดกินฮะนึกว่ามันทำอย่างอื่นแบบแยกส่วนออกมาได้
เอาว่าคุณกลับมาก่อนก่อนที่คุณจะตายห่า
อ่ะกลับมาละ
ตอนนี้ผมกำลังรากมะพร้าวกับ
เอาถ่าน
เหี้ยทุกอย่าง
ถ่านอยู่ที่พื้น
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ถ่านอยู่ที่พื้น
ครับผมครับผมฮ่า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 
ไม่บอกไอ้แบงค์โง่
เอาอยู่ไหนอะ
อ๋อ
ใช่อยู่ที่พื้นอะเนี่ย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  เห็นไหม
วะ อ่าอ่าโอเค
เออเห็นไหม แล้วก็แดกเข้าไปแล้วก็ไปนอน
กินทานเนี่ยนะ โอเคโอ้โหมันลดได้1 ขีดว่ะ
ไอ้ท่อนซุงนี่มันข้ามยังไง
อู้อ่ะเออออก
ถ้าคุณเก็บไม่ได้คุณมันหนักมากคุณต้องแบกกลับ
ไม่ใช่ท่อนซุงไอ้ไม้ข้ามไม้เล็กๆอ่ะ
เอ้ยมันทำยังไงนะทำฐานยังไงนะ
มาข้ามอะไรวะ
ถ่านตูนเจอบนพื้นอะถ่านมันต้องมีที่อบถ่านมั้ง
เอาไม้ไปเผาได้ไหม
ถ้าคุณจะได้ฐานนะคุณต้องตั้งแคมป์ไฟโง่ไว้แล้วก็รอมันพัง
เออใช่ใช่
ตายเถอะ
นั่นแหละคุณก็จะได้ฐานแหละ
นึกว่าเผาไม้ได้
มะพร้าวเว้นผมขอสักลูกไม่มีเลยบนต้นเนี่ยไม่มีเลย
มีมะพร้าวตั้งหลายต้น
ไม่มีลูกมะพร้าวกูแดงเลยเยี่ยมจริงๆป่านี้ มันทำให้รพินไม่พอใจอย่างมาก ป่าเวน
<laughs> แล้วพินว่ะ
แม่งมีตั้งหลายต้นไอ้สัตว์เป็นสิบต้นแล้วไม่มีลูกมะพร้าวสักลูก
เอ้ยแล้วพินพูดช่วยผมจากอาการ ปวดท้องได้ไหมท้องเสียได้ไหม
ไม่ทำนะกดจีอ่ะ
ประเด็นคือผมไม่เคยท้องเสียดิ
ไปนอนดิ
ชิบหาย
ดูต้นไหนว่ามีวะ มองไม่เห็น
ฮะ
ไร้ประโยชน์จริง
ต้นอะไรนะ
ต้นมะพร้าวดูไงว่ามีลูกมองไม่เห็นเลย
ต้นมะพร้าวก็กลมๆอ่ะ
เอ้ยน้ำสะอาดน้ำสะอาด
มันจะห้อยอยู่
คุณเชื่อว่าผมจะล่าเนื้อนะอยู่เฉย
เอ้ยใครมีกะลามะพร้าวขอน้ำสะอาดให้ผมกินหน่อย
Surprise motherfucker สัตว์เอ้ย
ไม่เห็นโดนทุกตัวเลยดอม
อยู่ไหนวะเนี่ย
มันหนีอะตูนอยู่เฉยอยู่เฉย
นี่เจอกระลาพาแล้วยึดเท่
อยู่แถวไหนกันวะ
ตาย ไอ้เหี้ยอย่าหนีเอาหอกขึ้นมา
ไปแล้ ว
เอ้ยอยู่ฝั่งไหนกัน
กำ ลังกลับบ้านไปให้
เอาหอกขึ้นมาหอกขึ้นมา ชิบหายเรียบร้อยหอกกู
เจ้ากระลาพาทางอะไรนี่น้ำสะอาด
อยากกินน้ำแค่นั้นแหละ
ก็ไม่กินน้ำสกปรกเลย
กูอยากกินน้ำสะอาด
อ้าวเชี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยหลง
คุณเนื้องูแดกได้ไหม
ได
น่าจะกิน้ได้นะ
โอเคผมเก็บไปแดกได้
น้ำสกปรกก็ได้วะ ให้ตายเถอะ
เดี๋ยวเอาเห็ดไปให้แล้วหนึ่ง
พวกเรามีเหตุการณ์ไม่ต้องกลัวทุกคน ผมต้องหาลูก
เอาเมื่อกี้ต้นเห็นต้นมะพร้าวเหมือนจะมีลูกอยู่เลย หายไปไหนละร่วงไปแล้วเหรอ
ปากายโร่
โอ้ยโอ้ย จะตายแล้ว
ถ้าแล้วมึงถือลูกมะพร้าวมือเดียวอีกมือหนึ่งดูนาฬิกาไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้ลูกมะพร้าวถือสองมือคุณ
บ้าปะเนี่ย ฮะ
ลูกมะพร้าวถือสองมือนี่
ท้องเสีย
ในหน้าจอกูถือมือเดียวอ่ะ
ช่วยด้วยเพื่อน
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
นายพอจะมาช่วยกัน
เอาเข็นไปช่วยเพื่อน
เป็นอะไรแบงค์จะตายเพราะอะไร ไม่
46
ขาดสาร
ตอบเลย
แล้วเหรอ
อาหารหลายอย่างอ่ะแล้วก็กินไอ้นี่ไปอ่ะกินแมงมุมอ่ะ แล้ว
ไม่
46 ก็
มันอ้วกรัวๆเลย
เราได้นอนเราได้นอนหรือยัง
แล้วไอ้เคนก็ไม่มาช่วยแล้วบอกให้ผมกินน้ำเน่าอีก แล้วติดเชื้ออีก
อ้าว
เศร้าจริงกำลังเอามะพร้าวไปให้เนี่ย
เอามาสิวะเดินมาสิวะมันไกลตรงไหนวะ
ไหนมันไกล
มันเดินไปไหนเนี่ย
มึงจะเอาไหมมะพร้าวเนี่ย
มาดิกูอยู่บ้านเนี่ย
เล่นบทฮีโร่ถูกไหมจะไม่ได้เขียนวะ
เร็ว
เอาละเอาละ
เดี๋ยวนึง ผมต้องดูพิกัดเป็นระยะระยะไหนใช่
4 6 26 มันยากตรงไหนวะฮะ
โอ้ย ผมเจอลูกมะพร้าวไอ้เย็ดแม่
จ้า
เร็ว
เยี่ยมเลย คุณกำลังหายาให้แบบ
Holy shit อะไรเว้ย
คนในหมู่บ้านอยู่
เฮ้ย โอเคเกือบไอ้เหี้ยตู
แต่มันไม่ทันแล้วแหละไอ้น้ำเนี่ย
นกูเผลอ
คือหิวทุกอย่างแล้วตอนนี้
เผลอว่า
อันนั่นแหละมันเป็นลูกมะพร้าวแบ่งครึ่งไปแล้วล่ะ
เผลอใจที่เธอ
โอ้ยอ้วกอีกรอบหนึ่งแล้วจะตายแล้วช่วยด้วย
ฟักอ่ะแล้วผมเผลออยู่แล้ว
อีกสอง
ลาคอยไม่มิด
มันไม่ทันแล้วฝนมันหยุดตกแล้ว
อีกสองเท้าแล้วนึง เอ้ยเอ้ยมึงตาย
เอ้าทำไมถึงไม่กินน้ำสกปรกกูก่อนนะ
ก็กินไปแล้วไงจนติดเชื้อแล้วไอ้เคนไม่มาสักทีเนี่ย
น่าสงสารจริง
เอาเพื่อน
Holy fuck
โทษทีนายพรานของคุณตอนนี้ไม่ว่างที่จะไปดูแลใคร
อันนี้เพื่อนเราเห็น นายแล้ว
ไม่คือมึงเดินไม่เป็นน่ะไอ้ดอไอ้เคน
อ้าวใจเย็นใจเย็น
เราเห็นนายแล้ว เราเห็นนายแล้วเราเห็นนายแล้ว
เอามา ไอ้นั่นมาก็ได้มาทุบสดๆเลย
เอาอะไร เอาอะไรมั่งเอาเห็ดไป
ทุบมันนี่ทุบ
อย่าทุบมะพร้าวอย่าทุบมะพร้าว
ผมต้องกินน้ำในมะพร้าว
เอาเห็ดไปแก้ฆ่าเชื้อไปน่ะเห็นเห็ดไหม
เออเห็นเฮ้ย
ผมก็
กิน
นี่คือเราจะอยู่ที่กันสักพักก่อนให้พอทุกคนก่อนแล้วค่อยไปใช่ไหม
ใช่ตูน
ดื่มน้ำมะพร้าว
อ่ะเดี๋ยวตูต้มน้ำให้กินนะ
กินเนื้อมะพร้าว
ใครเอากะลามะพร้าวไปต่อ
กินเนื้อมะพร้าวโอเคเกือบตาย
49
ตายเลยเว้ยเฮ้ยกินเนื้อ
เฮ้ย
เนื้อผมเนื้อ
มะพร้าว
โอ้ยหลับปลุกผมด้วยปลุกผมด้วยแล้วให้ผมกินเนื้อ
ลาก่อน
ปลุกผม ปลุกผม
ไม่ปลูกเว้ย
มาผมจะเล่าเรื่องผีให้ฟังละถึงเวลาละ
ฮะทำไมทะเลาะเรื่องผีวะ
ชิโร่ไม่นั่งอ่ะ
อยากฟังเรื่องผีนครปฐมมาดอม
เมื่อยเปล่า เหรอได้
เออผีอะไรวะที่นครปฐมอ่ะ
คือเรื่องน่ะมันมีอยู่ว่านะ มีนายพรานคนหนึ่งเขาชื่อว่ารพินทร์ ไพรวัลย์เรื่องผมเองแหละ
เอาไม่ใช่มึงเป็นละพินเหรอเดี๋ยวก่อน
ใช่ไงเรื่องผมเองไงผมพูดอยู่นี่ไงเรื่องผมโอเคนะ
อ๋อ โอเคโอเค
หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของกูไม่ต้องเสือกเอ้ยไม่ใช่
อ่ะ
เรื่องของผมผมเล่าให้ฟัง
อ้าวอ้าวจบเลย
คือวันหนึ่งนะผมอยู่ที่ผมก็ล่าสัตว์อยู่ทุกวันที่ห้วยขาแข้ง เป็นที่ประจำผมในการล่าสัตว์ของผม แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยผมก็ไปล่าสัตว์แล้วสังเกตว่าวันนั้นเนี่ย เป็นวันที่แปลกไปไม่เหมือนทุกวัน ปกติเนี่ยชีวิตของนายพรานอย่างผมเนี่ยจะเป็นชีวิตที่แบบหา
เออหิวว่ะครับ
น้องขำแล้วไอ้ดอม
เช้ากินค่ำ อะไรนะ
น้องขำมึงแล้ว
เขาเล่นเกมของเขาช่างเขาไป ชีวิตนายพรานคือการหาเช้ากินค่ำนะแต่วันนั้นเนี่ย รู้สึกว่าวันที่แปลกมากเพราะผมเดินเข้าไปเนี่ยผมไม่เจอสัตว์เลยสักชนิด ปกติเนี่ยเวลาเราเดินในป่าเนี่ยมันต้องมีเสียงนก
เอ้ย
เสียงแมลงเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ผมง่วงว่ะตูนผมไปนอนก่อนนะฟังเรื่องเล่า
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยแล้วจบแล้ว
เล่าไปเล่าไปเดี๋ยวผมนอนเดี๋ยวผมนอน
อ้าว
อ๋อโอเค ก็ <coughs> หลังจาก วันนั้นที่ผมล่าสัตว์ไม่ได้เลยแล้วผมก็แล้วอยู่ปกติเนี่ยในการล่าสัตว์ผมเนี่ยพอผมล่าสัตว์ได้แล้วเนี่ยผมจะกลับบ้าน ไปทำอาหารกิน
อ่า
แต่เพอวันนั้นเนี่ย มันมืดซะก่อนที่ผมจะรู้ตัวเพราะผมล่าสัตว์ไม่ได้เลยวันนั้นไม่มีสัตว์ให้ผมล่าเลย เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ผมก็เลย ตัดสินใจที่ว่าการเดินทางตอนกลางคืนเนี่ยอย่างเช่นตอนเนี้ยเริ่มมืดแล้วเห็นไหมการเดินทางไปกลางคืนในป่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยโดยเฉพาะการที่เราเดินทางคนเดียวเลยนะเป็นอะไรที่อันตรายมาก
เฮ้ยแต่นี่เรามีสี่คนเลยนะ
ผมก็เลย ตัดสินใจที่จะไม่ใช่ตอนนั้นผมอยู่คนเดียว
โอ้เหงาเนาะ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะทำเพิงพักเพื่อเป็นการพัก พักก่อนแล้วพอรุ่งเช้าเนี่ยค่อยเดินทางกลับหรือไม่ก็ล่าสัตว์ต่ออะไรก็ว่าไป แต่เท่านั้นเองเนี่ยผมกำลังเก็บวัตถุดิบในการเก็บใบตองเก็บใบปาล์ม มาทำเพิงพักเนี่ยผมได้เจอกับกระท่อมหลังหนึ่งเว้ยอยู่กลางป่า
ป่าแถวนครปฐม
เชี่ย ผมบอกอยู่ห้วยขาแข้งคุณจะไปเอานครปฐมอีกแล้ว
อ่ะเหรอ
เอาว่าห้วยขาแข้งอยู่แถวนครปฐมแล้วกัน
ชอบอ่ะชอบ
โอเค แต่ด้วยความที่ตอนนั้นมันมืดแล้วใช่ไหมผมก็เห็นแค่ว่ามันเป็น กระท่อมหลังหนึ่งผมไม่เห็นว่ารายละเอียดมันเป็นอะไรมากเพราะว่ามันมืดแล้ว
ของดี
ผม และการที่มันมีกระท่อมเนี่ยผมก็คิดว่าไปพักข้างในนะน่าจะดีกว่าการทำเพิงพักเอง ผมก็เลยเข้าไปนอนเว้ย เข้าไปนอน ผมก็ด้วยความที่ผมมีไฟฉายนะผมก็ส่องเข้าไปในบ้านแล้วก็เข้าไปหาที่นอน กระท่อมเนี่ยเป็นกระท่อมเล็กๆไม่ใหญ่มาก ผมไปสังเกตว่ากระท่อมเนี่ยอยู่กลางป่าใช่ไหม แล้วก่อนที่ผมจะล้มตัวลงนอนจัดที่นอนเรียบร้อยแล้วเตรียมนอนแล้ว
นอนดีกว่า
ผมก็เห็นว่า ตามพัดกำแพง
ทุกคนนอนเถอะต้องฟังดอมแล้วนอนเถอะผมเหนื่อยละ
เอ้ยผมจะจบแล้ว <laughs> ผมจะจบแล้วเราจบก่อน
อ้าว ไม่มีใครฟังเรา
มันมีกำแพงตามกำแพงของบ้านเนี่ยมันมีรูปวาดของสัตว์ประหลาดอยู่ รูปภาพของสัตว์ประหลาดอยู่ แต่รูปภาพเนี่ยมันแบบค่อนข้างจะเหมือนจริงมากเลยผมเนี่ย
ไปไปต่อเคนจัดดิ
เห็นแล้วก็สยองขวัญมากๆเลยล่ะ มันน่ากลัวมากๆเลย
อ้าวเป็นอะไรเป็นแผลวะเดี๋ยวก่อน
แต่ผมก็พยายามที่จะข่มตาที่เพื่อจะหลับ
อืม
พอผมหลับแล้วเนี่ยนะ ก็ ตอนเช้าเนี่ยผมก็ได้ตื่นขึ้นมา พร้อมกับผมตื่นเช้าเนี่ยเพราะว่ามันมีแสงเนี่ย
อ่า
แลบเข้ามาโดนหน้าผมทำให้ผมรู้สึกอุ่นแล้วผมก็รู้สึกตื่นขึ้นมา
อืม
แล้วผมตื่นขึ้นมาเนี่ยผมก็รู้สึกกลัวจนสุดขีดแล้วเราวิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้นเลย
กูจะสลบแล้วไอ้ดอน เดี๋ยวเข้า
จบแล้ว
เออกูนอนแล้วไม่ไหวแล้ว
อะไรของมันวะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวผมจะเฉลยเฉลยใช่ไหม
เออนอนแล้วนอนนอนแล้วนอนนอน
คือจะบอกว่าบ้านหลังนั้นอ่ะ
นอนนอนนอน
มันไม่มีรูปภาพหรอกคุณ
ไปไปไป
นอนนอน
แล้วสรุปคือ
มันเป็นหน้าต่าง
ก็คือโอ้ยเราโจ๊กใครมาเนี่ยมันเคยฟัง
อ๋อ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
นอนนอนนอนไม่ต้องฟังปล่อยมัน
นอนนอนนอนเถอะ
นอนไอ้เหี้ยเอ้ยนอนก็ได้ไอ้สัตว์เอ้ย
นอนยังไงวะ
แม่อุตส่าห์ตั้งใจเล่าไอ้สัตว์